สวัสดีครับ ตัวนี้จะเป็นกล้องรุ่น M15 4G นะครับผม ตัวนี้ก็คือ หน้าจอ 10 นิ้วนะครับผมเป็นทัชสกรีนนะครับผม ตัวหน้าจอเนี่ยจะมีทั้งหมด 5 กล้องนะครับผม นี่นะครับผมจะมีทั้งหมด 5 กล้อง แล้วก็สาย 5 เส้นนะครับผมเป็น 15 เมตร 1 เส้น แล้วก็ 5 เมตร 4 เส้นนะครับผม ตัวนี้พิเศษกว่าตัว M15T ปกติตรงที่ เราสามารถใส่ ซิมนะครับผมเพื่อดูออนไลน์ได้นะครับ ตัวนี้รองรับ memory สูงสุดนะครับ SD card นะครับผมเป็นตัว Micro SD card 512 GB นะครับ แล้วก็ด้านหลังนี้นะครับผมเป็นจอ อย่างนี้นะครับ มีตัวเสา อันนี้เสา 4G นะครับผม อันนี้มี GPS นะครับผม มีตัว GPS ด้วยครับ ขาเป็นขาเหล็กนะครับผม ด้านนี้นะครับ ใส่ซิมการ์ดนะครับผม ด้านนี้ ด้านบนตรงนี้เป็นตัวGPS นะครับผม ส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับ อีกด้านหนึ่ง นี่นะครับ ช่องนี้นะครับใส่ SD card ครับ นี่นะครับ ขาเหล็กนะครับตัวนี้ มี ปุ่มปิด พักหน้าจอนะครับ แล้วก็ด้านขวาบนเนี่ยนะครับผมใส่ซิมไปแล้วก็จะมีสัญญาณ 4G ขึ้นนะครับผม GPS เนี่ยเรายังอยู่ในอาคารนะครับผมยังตรวจจับไม่ได้ แล้วก็ ด้านขวานี่ก็จะมี การแจ้งเตือน แล้วก็ Memory Card เนี่ยนะครับผมใส่เข้าไปแล้ว ตัวนี้รองรับเมม 512 กิกนะครับผม นี่นะครับทัชสกรีนนะครับ ฟังก์ชันอันนี้ก็จะคล้ายๆตัว M15T นะครับผม นี่นะครับเราใส่ข้อมูลเซิร์ฟเวอร์เนี่ยนะครับ เมื่อเราตั้งค่าอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราจะสามารถ เข้ามาดูได้ในคอมนี่นะครับผม นี่นะครับ 5 กล้องเหมือนกันนะครับ ดู ตำแหน่งตรงนี้ได้นะครับผม แล้วตรงนี้จะเป็น ดูออนไลน์นะครับ อันนี้ค่าบริการเซิร์ฟเวอร์ไม่เสียนะครับผม เสียแค่ค่าซิมรายปีนะครับ โอเคครับผม ขอบคุณครับ